ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Auto Rev Hub จุดหมายปลายทางของคุณสำหรับการอัปเดตล่าสุดรีวิวและข้อมูลเชิงลึกเกี่ยวกับทุกสิ่งที่เกี่ยวกับยานยนต์ ถ้าคุณรักรถมอเตอร์ไซค์รถยนต์ และนวัตกรรมใหม่ๆ บนท้องถนนที่นี่คือที่ของคุณสำหรับวิดีโอนี้เราจะพาไปชมสเปค และฟีเจอร์ของ Nissan Ariya รุ่นปี 2026 รถ SUV พลังงานไฟฟ้าที่กำลังเป็นที่จับตามองในตลาดโลก Nissan Ariya รุ่นปี 2026 ยังคงพัฒนาต่อจากความสำเร็จของรุ่นก่อนด้วยดีไซน์ล้ำยุคผสานกับเทคโนโลยีระบบขับเคลื่อนไฟฟ้าที่ทันสมัยภายนอกได้รับการออกแบบให้เน้นความลู่ลม ด้วยเส้นสายที่เฉียบคมหน้ารถที่โดดเด่น และเส้นหลังคาแบบคูเป้ไฟหน้าเลดดีไซน์เฉียบ และตัวถังที่โฉบเฉี่ยว ช่วยเพิ่มความสปอร์ตแต่ยังคงความหรูหราเหมาะกับผู้ขับขี่ที่ชื่นชอบรถที่ทั้งเท่และมีเทคโนโลยีล้ำสมัย ในด้านระบบขับเคลื่อน Ariya มีให้เลือกหลายรูปแบบ โดยมีขนาดแบตเตอรี่ให้เลือกประมาณ 63 กิโลวัตต์อและ 87 กิโลวัตต์ตามรุ่น ซึ่งให้ระยะทางวิ่งได้สูงสุดถึงประมาณ 480 กิโลเมตร ต่อการชาร์จหนึ่งครั้งขึ้นอยู่กับการขับขี่ และสภาพถนน Ariya มีทั้งระบบขับเคลื่อนล้อหน้า และระบบขับเคลื่อน4ล้อ e-4 ที่ช่วยเพิ่มการควบคุม และความมั่นคงในทุกสภาพการขับขี่สำหรับด้านสมรรถนะรุ่นขับเคลื่อน4ล้อแบบมอเตอร์คู่สามารถเร่งจาก 0 ถึง 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงได้ภายในเวลาไม่ถึง 5 วินาที พร้อมแรงบิดทันทีที่ตอบสนองได้อย่างน่าประทับใจการเบรกแบบ Regenerative Braking ยังช่วยชาร์จแบตระหว่างขับ และเพิ่มความสะดวกด้วยโหมดการขับแบบใช้แป้นเดียว ภายในห้องโดยสารของ Ariya โดดเด่น ด้วยดีไซน์ที่ทันสมัย และเรียบง่ายออกแบบเพื่อความสบาย และกว้างขวางมีพื้นเรียบแบบไร้คอนโซลกลาง ให้ความรู้สึกโปร่งโล่ง หน้าจอคู่ขนาด 12.3 นิ้วใช้สำหรับข้อมูลการขับขี่ และระบบความบันเทิงรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สาย รวมถึงการอัปเดตซอฟต์แวร์แบบ Over the Air ฟีเจอร์เสริมความสะดวกสบายก็มีครบครัน ทั้งเบาะนั่งที่ให้ความร้อนและระบายอากาศวัสดุภายในคุณภาพสูง หลังคากระจกพาโนรามา และไฟตกแต่งภายในที่ปรับได้ตามอารมณ์เบาะแบบ Zero Gravity ที่ออกแบบมาเพื่อลดความ